สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนาภาเจยรักษ์
หนูชื่อเด็กหญิงวรพัฒน์แสงทอง
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพรชื่อหมื่นไวย
สองสาม
ต้นทางนี้อยู่ที่ สถานีแอร์พอร์ตลิงค์พญาไทและที่นี่คือสถานี ลาดกระบัง ไปกันเลย
เฮ้ย ออกมา
ว้าว แต่แน่
สวยจริงๆ
จุดที่นี่คือตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ตอนแรกเราต้องรู้จักขั้นตอนตั๋วอัตโนมัติก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกให้ดูก่อนเราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ลาดกระบัง เราจะไปที่ไหน เราจะไปที่สุวรรณภูมิแล้วก็กดตรงนี้ ดูว่า15 บาทต่อ1คนนะคะ ตอนแรกเราจะมาหยอดเหรียญหยอดแบงก์กันก่อนเลยค่ะ หรือจะหยอดเหรียญก็ได้นะคะ
แล้วยังไงต่อ
และรอตังทอนค่ะ และรอไปเรื่อย ว้าว
โอ้เขากดแล้วนะ
ตอน แรกเราต้องกดไปที่สุวรรณภูมิกดเลย มา1คน แล้วเราก็หยอดเหรียญไปเลย นี่ไปเลย ค่อยๆสอดอย่างนี้เอานิ้วกดลงไปอย่างนี้ มันจะไปเอง แล้วรอตังทอนแล้วรอตั๋ว อ่ะ จะรอตังทอนรอตังทอน ให้ตังทอน เดี๋ยวเขาหยิบตั๋วให้นะ
เหยียบตัว เหยียบได้ แล้วตั๋ว
ตั๋วก็นี่ไง
ไปกันเล
ขอแนะนำ
ย
ต่อไป เราต้องไปช่องสีเขียวช่องนี้นะคะ ดูคอยสังเกตนะคะ อันนั้นจะเป็นลูกศรชี้เข้าได้ อันนั้นไม่ แสดงว่าห้ามเข้า จะได้ต้องดูช่องก่อนไปทางไหน เราจะไปสุวรรณภูมิต้องไปช่องทางนี้ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ไปกันเลย ไม่อยาก ให้เดินช้าๆไป ไม่ต้องเลย นอน
ห้ามยืนล้ำเส้นนะ เข้าไปเลย
เข้าประตูไปเลยแต่ต้องระวังนะ ว่า
เขาเสียวอะ
สภาพอากาศเย็นสดชื่นมากเลยอ่ะ
โอ้โหมาเปิดหน้าอีก